สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า นำโชค ชาแนล นะครับ พามาพบกับสูตรเด็ดเลขดังของ หวยลาวสตาร์นะครับรอบปกติและก็รอบ วี ไอ พี ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเข้ากลุ่มไลน์ รับเลขตัวเดียวเน้นๆและแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับให้แคปหน้าจอไป แอด ไอ ดี ไลน์ ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านบนนี้นะครับเลขปังเลขตัวเดียวรอท่านอยู่ที่กลุ่มนะครับ ไปดูผลของวันที่ สิบสาม ธันวาคมกันนะครับว่า ออกอะไรนะครับปกติออก เจ็ดเจ็ดสอง เก้าเก้า ครับ วี ไอ พี ออก หก เอ่อ ศูนย์หกศูนย์ห้าสาม นะครับเมื่อวานนี้ นะครับแอดให้อะไรบ้างลาวสตาร์วันที่ สิบสาม ให้ ห้า กับ แปด นะครับ ห้า มารอบ วี ไอ พี นะครับส่วน รอบปกติไม่มานะครับ โอเคนะครับ ห้าสาม ไม่มีนะครับไม่เจาะแตกนะครับก็ยินดีกับคนที่ได้เมื่อวานด้วย ห้าสาม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขเด่นลาวสตาร์รอบปกติและ วี ไอ พี ประจำวันที่ สิบสี่ กันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับได้แก่เลข เจ็ด และ สอง ครับ เจาะ สอง ตัว เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด สอง สอง สาม สอง หก สอง เก้า และ สอง สอง แล้วก็เน้นไปที่ เจ็ด เก้า กับ สอง หก ครับ เจาะ สาม ตัว ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ สอง หก แปด เจ็ด สาม ตัวสุดท้ายนะครับ ห้า สอง สอง เข้ากลุ่มไลน์รับเลขตัวเดียวเน้นๆและแนวทางที่ ไม่ได้ลง ใน YouTube นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับตามนี้เลย เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ มาสรุปลาวสตาร์รอบปกติแล้ว วี ไอ พี ประจำวันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง นะครับเด่น เจ็ด และ สอง นะครับ เจาะสองตัวเน้นนะครับสองเมตรเจ็ดเก้าและสองหกครับ เม็ดเดียวสามตัวนะครับ เน้นไปที่ ศูนย์เจ็ดเก้านะครับ อ่ะก็ ไอ ดี ไลน์ แคปหน้าจอไว้นะครับนี่ ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับ แอดไปขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้นะครับวันนี้ขอให้โชคดีทุกๆท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ